สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ โครงการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน ปีสอง
เราทุกคนต้องการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย แต่สาธารณภัยที่เราไม่คาดคิด มักเกิดขึ้นได้เสมอ ทุกที่ ทุกเวลา ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร พร้อมเข้าปฏิบัติการตอบสนองต่อสาธารณภัยทุกรูปแบบ เพื่อบรรเทาทุกข์ ลดความสูญเสีย ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และเต็มกำลังความสามารถ ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร เน้นเตรียมความพร้อมป้องกัน และลดความเสี่ยงภัย ด้วยการพัฒนาบุคลากร และจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย ได้มาตรฐาน ให้พร้อมปฏิบัติงานทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสริมสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังภัย อบรมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชน เพื่อป้องกัน ลดความเสี่ยง และความสูญเสียจากสาธารณภัยให้น้อยที่สุด
ร่วมสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ
คุณสมรทำอาหารเหมือนทุกเช้า บังเอิญมีคนโทรมา บังเอิญลืมปิดแก๊ส
มาเลยมาเลย เดี๋ยวจะพาเที่ยวเอง
บังเอิญผ้าที่วางไว้ติดไฟ แต่ไม่บังเอิญที่ไฟไหม้บ้าน ทุกความบังเอิญคือความประมาท กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟไหม้เกิดจากความประมาท แจ้งเหตุเตือนภัย เรียกใช้ หนึ่งเก้าเก้า
วหนึ่งเรียกว่าสองวหนึ่งเรียกว่าสองเปลี่ยน
สองรับทราบวสอง วสองว่าแต่ว่า วหนึ่งมีอะไรให้วสองรับทราบ
อ๋อวหนึ่งเปลี่ยน ตอนนี้เกิดเหตุวุ่นวายที่วสิบสี่ให้วสองไปที่เกิดเหตุด่วนเดี๋ยวนี้เลยด่วนด่วน
ทราบทราบเลิกโกหกตอนนี้
อ่ะ รถวสองนะ
ทั้งสองคนเล่นอะไรหนุกเนี่ย
อ้าว
อาหลังที่รักหรือไม่ต้องไปสนใจสองคงที่มันเลยนะเนี่ยมันคุยกันตั้งแต่เช้าแล้วมันยังไม่ยอมเลิกนะเนี่ยหรือสองคงนี่ไม่มีการไม่มีงานทำกันหรือไงเนี่ยเออมาเล่นวิทยุสื่อสารเนี่ยแล้วเป็นเจ้าหน้าที่หรือไงสองคงเนี่ย
โอ้ยเปล่าครับเปล่าแปลครับที่ผมสองคนแอบเอาวอมาเล่นเนี่ยก็แค่สนุกสนุกเฉยๆแล้วครับไม่มีอะไรหรอกครับเห็นว่ามันเท่ดีนะครับ
ตั้งแต่พวกเองสองคนรู้จักหัวหน้าผมเพิ่มมาเนี่ยนะ
อืม
เล่นโหลโหลวอวอคล่องปลือเลยนะ
วิ่งคล่องระวังจะลงจับ
อืม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย แล้วก็กำลังถกเถียงเล่นอะไรกันอยู่ครับ อ้าว แล้วนี่เปียวิทยุสื่อสารมาเล่นได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้เหรือว่ามันผิดกฎหมายการใช้วิทยุสื่อสารเลยนะ
ถูกต้องแล้วครับหัวหน้าครับนี่เฮ้ยนี่นายปีเตอร์นายรู้ไหมว่านายมีวิทยุสื่อสารแล้วนำมาเล่นเนี่ยมันผิดกฎหมายมาตราหกซึ่งเขาบอกไว้ว่าห้ามใครมีนำออกนำเข้าหรือจำหน่ายวิทยุสื่อสารยกเว้นว่าได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเท่านั้น
อืม
อ้าว
เป็นไง
นอกจากมาตราหกที่เขาพูดแล้วนะครับยังมีมาตราสิบเอ็ดนะครับมาตราสิบเอ็ดนี้ใครเอาวิทยุมาเล่นนะครับแล้วก็มาจัดตั้งสถานีเนี่ย
อืม
ก็มีความผิดตามกฎหมายยกเว้นยกเว้นเสียแต่ว่าจะได้รับการยกเว้นจากพนักงานเจ้าหน้าที่กรมไปรษณีย์ครับ
ครับ
โอ้น่า
อืม
เต็ม
รู้แล้วใช่ไหมในปีเตอร์ถ้านายยังดื้อแล้วก็ไม่ฟังอีกนะนายจะโดนมาตรายี่สิบสามด้วย
มีอีกเหรอ
อืม
กระทงแล้วมีเยอะนะ
ผู้ใดฝ่าฝืนมาตราหกมาตราสิบเอ็ดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือจำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วย
เป็นไงประหารชีวิตไปเลยดีกว่า
หัวหน้าพูดอย่างนี้ก็สวยเลยครับคือผมก็แค่หัดลองเล่นเฉยๆแล้วครับเนี่ยแล้วถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจริงๆแล้วแล้วแล้วถ้าไม่ใช้ไอ้วิทยุสื่อสารเนี่ยแล้วจะใช้อะไรล่ะครับ ใช่ไหมครับ
มันผิดกฎหมายขนาดนั้นเลยเหรอครับหัวหน้า ถ้าหากว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย
อืม
เราจะโทรไปเบอร์อะไรดีครับหัวหน้า
โอ้โหทำบาทางไม่เห็นจะยากเลยก็โทรไปที่หนึ่งเก้าเก้าสิ
นอกจากหนึ่งเก้าเก้าแล้วยังหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะเบอร์เดียวเดี๋ยวเขาก็เจรจากันเองนั่นแหละ
โอ้ยใช้ที่ไหนเล่า เนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันรวดเร็วทันใจนะเราก็ต้องติดต่อเบอร์ตรงเลยสิสมมุตินะถ้าเราจะสั่งพิซซ่าสักถาดอย่างเงี้ยแล้วเราโทรไปให้ญาติเราสั่งให้มันก็ยิ่งล่าช้าไปอีกสิ
เออ
นี่ก็เผื่อหนึ่งเก้าเก้าเขาไม่ว่างไง ก็ให้หนึ่งเก้าหนึ่งน่ะเขาแจ้งให้
โอ้โหไอ้คุณปีเตอร์นี่เรื่องไหลเลยตลอดเลยเรื่องการล่องที่สุด แม่
ฟังฟังดูเนี่ย ที่รักอะพูดจามีเหตุผลนะ
อ่าใช่
จริงเนาะโทรหนึ่งเก้าเก้าไปเลย
เหรอ
ใช่ครับ โทรไปที่ หนึ่งเก้าเก้า ครับ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามข้อมูลเองครับ
แล้วทำไงต่อครับ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ไปเร่งเคลียร์สถานที่ให้จุดจอดรถดับเพลิงเนี่ยเข้าออกได้สะดวก โดยเน้นจุดจอดรถที่ใกล้กับประปาหัวแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นจุดสกน้ำครับ
อ๋อ ดวงทองเคยเห็น พอดีตอนนั้นดวงทองแวะรถไปล้มหน้าหัวใจพอดี
โอ้โห ไอ้นี่ก็
โอ้
เหรอ
โถปะโถหรือสองคงนี่เขากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่
อ้าว นี่คุยเรื่องสำคัญกันอยู่เหรอ
เออ
ไม่ได้คุยเรื่องการแจ้งเหตุการเตรียมตัวในการดับไฟไหม้อะไรกันเลยเหรอครับเนี่ย
เป็นไงเนี่ย
เฮ้ยบ้าไอ้ดิคุยกันมาตั้งนานแกไม่รู้เรื่องเลยหรือไง
อืมเอาเอา
เหนียวเลย
เอาทาง
ศูนย์วิทยุพระรามก็คือศูนย์ประสานเหตุของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ในการบรรเทา และก็ป้องกันสาธารณภัยให้กับพี่น้องชุมชนในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเรามีมาตรการในการป้องกัน และก็บรรเทาอัคคีภัยให้กับพี่น้องในชุมชนต่างๆ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังดำเนินภารกิจในการป้องกันระงับเหตุ แล้วก็ฟื้นฟูสงเคราะห์ด้วย
แล้วแล้วอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
เอ้านะครับ ก็เช่นการเข้าไประงับเหตุนะครับแต่นี่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเราเนี่ยนะครับ เป็นอาองค์กรหลักและก็เป็นภารกิจหลักโดยตรง เราจึงมีแผนเผชิญเหตุ ที่ต้องสนธิกำลังระหว่างองค์กรภายนอก และก็องค์กรภายในเพื่อประสิทธิภาพในการเข้าไประงับเหตุ และก็ความรวดเร็วครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีการกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีการจัดตั้งศูนย์ควบคุมและบรรเทาภัยพิบัติ โดยมีหน้าที่ควบคุมสั่งการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร อีกทั้งนะครับยังคอยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ เช่นศูนย์วิทยุพระรามยังไงครับ
เข้าใจแล้ว
ปัจจุบัน ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร พัฒนาศักยภาพเครือข่ายความร่วมมือ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เครือข่ายอาสาสมัครกู้ภัย ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆ ทั้งนี้ได้พัฒนาระบบการสื่อสารศูนย์วิทยุพระราม หนึ่งเก้าเก้า ให้ทันสมัยสามารถส่งสัญญาณภาพและเสียง รายงานเหตุการณ์ได้ทันทุกวินาที โดยศูนย์วิทยุพระราม หนึ่งเก้าเก้า มีศักยภาพพร้อมในการควบคุม สั่งการ และผสานกำลังกับหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ได้แก่ ศูนย์วิทยุอมรินทร์ ศูนย์เอราวัณ หน่วยเบส หนึ่งห้าห้า ของกรุงเทพมหานคร
อย่าลืมนะครับ ปัญหาอัคคีภัย สาธารณภัย เรียกใช้
หนึ่งเก้าเก้า วันหนึ่งเรียกว่าสอง
โอ้ยเลิกเล่นแล้ว
คุณสมรทำอาหารเหมือนทุกเช้า บังเอิญมีคนโทรมา บังเอิญลืมปิดแก๊ส
มาเลยมาเลยเดี๋ยวจะพาเที่ยวเอง
บังเอิญผ้าที่วางไว้ติดไฟ แต่ไม่บังเอิญที่ไฟไหม้บ้าน ทุกความบังเอิญคือความประมาทกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟไหม้เกิดจากความประมาท แจ้งเหตุเตือนภัยเรียกใช้ หนึ่งเก้าเก้า
รวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดิน
อัคคีภัย สาธารณภัย เรียกใช้ หนึ่งเก้าเก้า ร่วมสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ